ในศิลปะก็ตัวฉันรักรักในอิสระ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
บางทีก็ friendly บางทีก็ lonely อยากอยู่คนเดียวแบบว่า exactly จะให้ move on ก็ move on เป็นวงกลม จะให้ฉันลืมฉันก็ลืมไม่ลงงั้นเธอก็ไม่เข้าใจล่ะ เธอจะไปที่ไหนล่ะ เธอจะไปกับใครมันก็เรื่องของเธอไม่อยากให้เธอ
อุ้ย พี่มาร์ค PK มา
ต้อง
รับเล่น
ฮัลโหล
วันนี้หนูมี PK
กับใคร
สองทุ่มครึ่งกับพี่คน
เธอฉัน
เป็นผู้ชายไม่รู้ชื่ออะไรจำ
sad boy ฉันไปฉัน
แต่ไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้จักเลย
เอาเป็นว่าฉันรักรัก
ได้ได้ได้ ไม่หรอกวันนี้
PK เล่นๆไปก่อน PK เล่นๆไปก่อน
พี่อยู่คนเดียวไงไอ้โฟน ไอ้บีม
ใจ
มันไปสุราษฎร์
เอาเป็นว่าฉันรักใครไม่เป็น
แล้วตัวเองไม่ไปเหรอ
เจ็บซ้ำนะไม่ใช่ของเล่น
ไปทำไมโควิด
เป็นเวรกรรมเพราะไม่อยากเจ็บซ้ำ
อยู่กับน้องโทนสงสารน้องอยู่คนเดียว
โอ้ยเซ็งมากจะลากลับบ้านแต่ว่าโควิดทำให้เราลากลับไม่ได้
ขอโทษไม่ไหวแล้วก็ รักใคร
เสื้อผ้าที่ซื้อก็จะแบบ
แทบตาย
เออพี่ซื้อเสื้อผ้ามาแล้ว
เคยรัก
อะไร
พี่ซื้อเสื้อผ้า
ช้ำใจตอนนี้ขอรัก
เปิดเพลงสองใจ
ดีกว่า
ตัวเองให้มากกว่านี้อีกขอใช้สิทธิ์แม้เคยเลือกผิด
พี่มาร์คดีกว่า
อ่ะเปิดเปิดเปิด
ดาวระยิบระยับถึงดวงอาทิตย์จะรับตอนเธอใกล้ชิดกระซิบบนรักเพราะยัง
อยากเป็นคนไม่ดี
เป็นไงบ้างดู MV อ่ะ
ไม่ เลย love
ไม่จำว่ามันไม่ควร
กลัวว่า you จะ hurt หวังว่า you เข้าใจ
ไม่ใช่สองใจนี้ของใจ
เอาเปาเป็นไงบ้างดูแล้วเป็นไงบ้าง
ฮะ
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
มันมีด้วยดูเปิดให้มา บอกให้บอกอะไรนะ
ดูแล้วเป็นไงบ้าง
เนี่ยกำลังจะเปิดตลกค่ะบอกเลยค่ะ
มันเป็นเพลงเศร้าที่ตลกมาก
เป็นเพลงเศร้าที่ตลกคือเป็นการดูเพลงที่ดูแค่
ขอบคุณครับ
MV อะค่ะไม่ได้ฟังเพลงเลยเอาดีๆ ดู MV อะ
แล้วจะมาร้องไห้ทำไมวันเนี้ย
ฮะ
ความรัก
แหมมาร์คกูจองเครื่องไปแล้วค่ะ
ยอมให้ใครคนเข้ามา
พี่ปอทำไมไม่ PK กับพี่เบส
พี่มา
อ้าวแล้วพี่ปอ
คนที่
MV ได้ใจพี่บอกเลยได้ใจมากพี่ชอบมาก
แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ
พี่มาร์คค้าง
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
หมอมาร์คได้หมดท่าสดชื่น
PK
คนอีกคนที่เอาแต่
พี่มาร์คค้าง มาแล้วมาแล้ว
ไม่เคยลืม
ส่งหอยเหรอสวัสดีพี่เบิร์ดนะคะ
ผิดที่ใจ
ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ
ต้องเขียนชัดขนาดนี้
ใช่ฝนตกไม่ค่อยมีสัญญาณ
ตอนนี้หมดลงโฟน
มาจะเป็นคลิปแรกของช่องใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่คลิปอื่นมีแล้วคลิปพวก ทำ vlog อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเอาหอยก่อนนะ
ไปจ้าหมุนสบายแล้วหนึ่งค่ะ
อ่ะสบายตบหน้าแล้วสอง
สบายตบฟาดหน้าค่ะสบายฟาดหน้าโฟนค่ะ
สวัสดีครับ
ดนตรีนะ
เอามาเอาหอยนะครับทุกคน
ตกใจ อุ้ย หนาวหนาว
จ้าจะไป
อุ้ยแล้วกินยังไงให้หมดวะ
ดูดีขอเบอร์เอาเบอร์มาที
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักดี
อะไรอะหอยเหรอ
หอยนางรม
ขอเบอร์
เดียวทั้ง
สั่งมาเหรอ
เบอร์กีตาร์
ใจ มันก็คงจะเป็น
เบอร์กีตาร์
แม่สั่งมาให้
กินน้องเปากินข้าวยังค่ะ
ด่วนด่วนเร็ว
ฝัน
พี่มาร์คหนูไปใส่เหล็กมาเลยนะ
แกทักส่วนตัวพี่มาเร็วๆบอกมา
ยอมให้ใครคนเข้ามา
ไหน
คนที่มอง
บอกมากีตาร์
ข้างล่างก่อน
แต่ข้างล่างใช่ไหม
082
ที่รักฉัน
201
ยังมีเธอ
27
รักฉัน
เอ้าทำไมไม่ไรอ่ะ
พี่เปามีแฟนยัง
แกจะโทรมางานนะ
ที่คนหนึ่ง
น่าจะโทรมา
ไม่
คนรัก
งาน
บอก
ฉัน
ไม่รู้หรอก
หมดใจ
แฟนเปาเป็นแฟนเปาเป็น
ไม่เคยมีเขา
เป็นโควิด เอ้ย
คนอีกคนที่
เฮ้ยของกินเยอะมาก
ทำให้ปวดร้าว
อุ้ยน่ากินอ่ะมีผักเยอะแยะเลย
แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
กินไหม
อยากกิน
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี
หวานหวานหวานเฟิร์นสุเฟิร์นปัดแก้มให้
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่
เอาเปาพี่คิดอะไรเอาเปาบอกพี่นะเดี๋ยวพี่ลงให้
รั กใคร
พี่มาร์คอ้อร้องมากอ่ะใน MV อ่ะบอกตรง
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
ไม่ได้ลืมหมวกตรง
หลา
พี่มาร์คลืมหมวกไม่ได้
นี้
ยใจ
ลืม
เกลียดตัวเองจริงๆที่
อันนี้หมวกทุกคนนะครับอย่าบอกผมนะว่าใส่
หัวใจ ไม่ได
หมวกทีเล็กเห้รอ
ไม่หรือเปล่า หรือเปล่า
ฉันยอม รัก เธอ
วันนี้คุมโทนนะคะพี่มาร์คไลฟ์เก็บถั่วเล่นๆใช่ไหม
ใช่ใช่
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสี
พี่บีมต้องคู่กับพี่มาร์คเท่านั้นค่ะบอกเลย
ยใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้า
ใดๆก็คือบีมาร์คคือยังปั่น
อะไรนะ
บีมาร์คอย่างปันอะ
ฉัน
ตอนที่ปิด หน้าต่างของรถไฟอะ
คน รักฉันจนหมดใ
MV อะไรก็ไม่รู้
แต่มันทำให้คนดูเยอะเยอะนะ
จ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
หนูชอบสีแดงดำครับ
คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่
แม่เขาว่าหอยมาแล้ว
พี่มาร์คช่วงนี้คนดูหนูน้อยมากอะ
เคย เลย
เหมือนกันไลค์ก็ตกอะไรก็ตก
ที่อยากเป็นคนไม่ดี
ดาวก็ตก
เป็นที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
ใช่
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
พี่อยู่ไหนพี่มินอยู่นั่นไหม
หลา ยใจ
น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ
สวัสดีพี่อาตีค่ะ
ไม่ได้ ฉันยอมสองใจพอรักเธอ
ซื้อผ้าไว้เยอะมากเลยพี่มาร์คเอาดี
พี่ก็เหมือนกันพี่ก็พัน
ๆแตะหมื่นซื้อผ้าแตะหมื่นค่ะพี่อังเปา คิดถึงพี่สมัยนี่ไงพี่สมัยอยู่นี่หนึ่งสองสามเฮ้ น้ำไม่ค่อยอาบ
ทำไมร้องไห้แล้วนะครับผม เบสมาเคมีเข้ากัน
ที่ใจไม่จำว่ามัน
พี่มาร์ค ดูดิกินอะไร
ควรรักใคร
เรื่องขนมจีน
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา
มึงกูหิวแล้ว สั่งยำขนม สั่ง
จริงที่ฟ้าหัวเธอ
แป้ง
ไม่ ได้
พี่กินหมดไหมคิดถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวหนูช่วยกินนะ
ฉันยอมส่ง รักเธอ
เออ
พี่มาร์คน่ารักไม่ไหวพี่มาร์คเขากำลังมีความรักกับทุกคนเขาก็เลยน่ารักช่วงนี้
มาไม่มีแฟนนะครับทุกคน
พี่มาร์คอะไรนะเช็ดว่างพี่มาร์คเช็ดว่างมากค่ะ
จริง
กีตาร์ถ่ายเลย
เอาปะจะ PK ยังพี่จะลงให้แล้ว
PK สองทุ่มครึ่ง ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ผิดที่
พี่มาร์คมีแชทพี่บีมค่ะอะไรอ่ะพี่งง
อะไรอ่ะ อะไร
ทุกคนเดี๋ยวหนูพี่ มาช่วยเปย์หนูหน่อยนะ
แล้วเปา PK นะครับทุกคน
เลยใช้อะไร พอน 3D Glow Serum เหนือกว่าวิตามินซี 15เท่าดูกระจ่างใสดูเรียบเนียน
เดี๋ยววันนี้ก็ร้องอยู่ทั้งวันอีกใครจะอยากเป็นคนไม่ดีจริงๆ
ดูอิ่มน้ำ เผยผิวเกาหลี 3D ใหม่พอนเซรั่ม
มันจะวนอยู่ในหัว ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฉันเชื่อว่ารักแท้
ชอบมากเพลงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่าฉันได้รักจากใครแต่เพราะว่า
พี่ฟังคนเดียวประมาณพันรอบอ่ะ
ให้ไป
ใครอ่ะ
ความจริงใจทุกๆอย่าง
ไม่ใช่
เพลงอยู่ไหม
ว่าฉันเป็น โชคดี
อะไรนะ
เจอรักแท้
อยู่ไหนวะ
จากใคร
ไอ้ซุก
ไปกดอะไร
เอ๊ะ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 
เอาไปไหนอีกอะ มันต้องกลับทางนี้อีก จะแบบนั้น
กลับทาง ใช่แล้วก็ลดเสียงหน่อย
ฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริง
นี่มันกดตรงนี้ก็ได้
ชอบมากเพลงนี้พี่ชอบมากเลย
เฮ้ย
จากใครแต่เพราะมัน
แอบชอบอยู่รู้หรือเปล่าแอบชอบพี่มาร์คเหรอพอดีพี่มาร์คเช็ดว่างอะช่วงนี้ชอบได้นะ
ใช่ครับ
ชอบได้นะคะ
น้องเปาเราต้องหาเพลงเราต้องหาเพลงที่เราร้องด้วยกันแล้วล่ะสักเพลงหนึ่ง
รักแท้จากใคร
มีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แต่ทุกครั้งที่ฉันคบใคร
ดีเนาะมีหน้าจอคอมอะไรแบบเนี้ย
รักจริงให้เขาไป
ดีอะไร
หมด
ครับ สวัสดีค่ะ
ฉันเชื่อ รักที่ฉันให้เขาไป
พี่มาร์คอยู่กับใครมีคนถาม
อยู่คนเดียวครับที่รัก
อยู่คนเดียวนี่ดีจะตาย
ฉันกี่คน
พี่เปาน้องได้เสื้อแล้วถ่ายลง story แล้ว tag พี่แล้วแต่พี่ยังไม่เอาลงหนูพี่ยังไม่เห็นนะคะ
โอเคเธอนำวันคุณนางในฝันและคำแพงโอเคเธอเฮามีกันคือเธอกับฉันคงดีแฮง โอเคกับไอ้ายมันนอ
เพลงใหม่เหรอ
เป็น number one ของไอ้ายได้บ่
ว้าวว่ะ spoil แล้วนะ
วะ
spoil แล้ว
spoil ก่อน spoil ก่อน
มันเป็นเพลงไม่ได้เชิงช้าไม่ได้เร็วใช่ไหม
ไม่อยากให้พี่เปา มันเป็น
เฮ้ยจริงเหรอ แหวกแนวไปเลยนะเพราะในค่ายตอนนี้ยังไม่มีใครทำเลย
ใช่
พี่มา รีบทำเลย ขอบคุณพี่ออเซนค่ะ
พี่สั่งดนตรีแล้วพี่สั่งดนตรีแล้วพี่ก็เลยถามหาพี่มิ้นไงว่าพี่จะ ส่งไกด์จะแกะไกด์กัน
เพลงนี้ MV ต้องน่ารักแน่ๆเลย
โชคดีได้เจอรักแท้
MV ต้องน่ารักเลย
อุ้ย หลุดปากพูด
ฮะ
หลุดปากพูดว่า
เข้าไป
พี่มาร์คน่ารักจังเลยค่ะพี่มาร์คน่ารักแบบนี้ทุกวันแล้วค่ะทุกคน
ฉันยังเชื่อ
ว้าว
โดยเฉพาะ ใครบอก
ให้เขาไป จะส่งกลับมา ถึงฉันเอง
กะว่าปิดเทอมจะแบบ
ขอบคุณครับ
งานก็ว่างเยอะจะไปเที่ยวสักหน่อยแต่ โควิดมาอีกรอบนะคะหมดกันค่ะ
ใช่โคตรแบบโคตรเบื่อเลยอ่ะกูอยากด่ามันโควิดไอ้เหี้ยขอใช้คำหยาบนะครับทุกคน
อีเหี้ยพี่มาร์คไล่บิน โควิดไอ้บ้าต่อยกันไหม
บินเลย เออโควิดบ้าต่อยกันปะไอ้เต้าโควิดเอ้ย
เอ้ยตั้งโควิดอ่ะ
ไอ้เต้าเปรตโควิด
โควิดมันน่ารักเลย อยากใส่เดียวโควิดว่ะ
โมโหแล้ว เออบอกมันมาเลยโควิดต่อยให้หายมีเลย
ไม่กลัวเลย
สักวันคงได้เจอ
ให้มันไปหาพี่มาร์คเหรอ
เธอ ที่ฉันให้
โควิดมาหาพี่แต่ว่า
ไป
แต่ว่ามันเข้าตัวเราไม่ได้
ไม่เอาดีกว่าไม่พูด
เพราะเราต่อย
เราอยู่แต่ห้องอ่ะไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ เนาะเวลามีงานก็ไปถ่ายงานเท่านั้น
ทุกคนเชื่อไหมว่าผมไม่โดนแดด3 วันแล้ว
ไม่อะเป็นผีดิบ
ไม่ก็คือแบบตื่นเช้ามาปุ๊บเอา5 โมงเย็นแล้วก็สั่งข้าวมากินก็ แค่นี้
จริง หลับแป๊บเดียวเอ้า
อืม
บ่ายโมงแล้ว ตื่นสาย
เมื่อคืนพี่ไม่หลับเลยอ่ะถึง7 โมงเช้าพี่ไม่หลับ ไม่รู้ว่าเป็นไร
ตาค้างเหรอ ตาค้างเหรอ
เออ เป็นเพราะว่ากินกาแฟแหละคิดว่า
หนูอ่ะหนูชอบนอน ตีสี่ตีห้าอะไรเนี้ยแต่ว่าตื่นบ่ายโมงวันไหนไม่มีงานนะ
มีงานก็เหมือนเดิมพี่อ่ะ
ดูดิเวลาพวกเรามาเอาฟุตชุดนอนค่ะชุดนอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่มาร์ค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยกินคนเดียวเรียกข้าวอ่ะ
สมายไปไหนสมายอยู่ข้างหนู
หนึ่งสองสามเอ๊ะ
เนี่ยพี่มายไม่ค่อยไลฟ์นะคะช่วงนี้เพราะขี้เกียจอาบน้ำ
ไม่หน้าสดนะครับขอบคุณครับพี่ภูมิขอบคุณครับ
ยังบอสวัสดีค่ะ
เออครับสมัยน่าสงสารมากสมัยร้องไห้วันเนี้ยเพราะว่าโควิดมา
คือแบบพี่มายตาบวมอ่ะทุกคน เสียใจจองอะไรจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว
ใช่จองตั๋วแล้ว ถึงค่าตั๋วแพงแค่ตายนี่
เพียงแค่ตายเนี่ย
ก็เหมือนเราแหละเราซื้อข้าวไปเที่ยวกันนี่
เสื้อผ้าไปเที่ยวของเราแค่เกือบจะหมื่นแล้ว เอาดีๆ